ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาภาคการศึกษาวิจัยพัฒนาร่วมกับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเข้าด้วยกัน
อาจารย์สมพร ปิยพันธ์ รักษาราชการแทนอธิการบดี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อพัฒนาภาคการศึกษา วิจัยและพัฒนาร่วมกับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเข้าด้วยกัน ร่วมกับคุณสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้วัตถุประสงค์ในการพัฒนาบุคลากร และผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาด้านการศึกษา การวิจัย การบริการวิชาการ และการสร้างนวัตกรรม ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุน การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและตลาดแรงงาน ในโอกาสนี้ ได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ศักดิ์ทิพย์ ไกรฤกษ์ นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ร่วมเป็นประธานในพิธี ฐิติรัตน์ แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
กรุงเทพมหานครสั่งบุคลากรในสังกัด Work from Home ลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงการเตรียมรองรับสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาครและบริเวณใกล้เคียงนั้นได้สั่งการให้ข้าราชการและบุคลากรสังกัดกรุงเทพมหานครปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือ Work from Home ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตามเพื่อให้การปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งของหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงให้หน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครดำเนินการตามแนวทางการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งและการเหลื่อมเวลาทำงานเพื่อรองรับสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานคร รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี